สถานการณ์ตลอดทั้งวันนะครับที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมานะครับแม้ว่าจะไม่มีการปะทะกันระหว่างกองทัพเมียนมาและกองทัพกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงตามแนวชายแดนแต่ว่าชาวบ้านเขาก็ยังคงกังวลถึงสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอยู่ครับ
อ๋ออยู่นี่เอง โอ้ อยู่นี่เนาะ
ค่ะ เวลามีลูกกระสุนระเบิดอะไรเขายิงมาก็วิ่งหนีเข้านี่เลยค่ะ
อ๋อได้กี่คนในหลุมเนี่ย
ก็10 กว่าคนได้ค่ะต้องอัดกันค่ะ <laughs> มีคนหนีเข้ามาอยู่บ้านนี้เหมือนกันค่ะ
อัดกันนะ อืม คืนนั้นก็ลงอย่างนี้ได้ป่ะหนีมานี่เลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะหนีเข้านี่เลย
ทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านนะคะ
อืม อันนี้เราทำเองนะฮะ
ชาวบ้านหมื่นรือชัยอำเภอพบพระจังหวัดตากก็พาผู้สื่อข่าวไปดูหลุมหลบภัยที่ใต้ถุนบ้านแบบนี้นะครับแล้วก็เล่าให้ฟังว่าในคืนที่มีการปะทะกันตัวเธอเองกับครอบครัวและเพื่อนบ้านกว่า10คนครับต้องลงไปเนี่ยฮะลงไปอยู่ในหลุมหลบภัยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยครับเพื่อความปลอดภัยโดยคืนก่อนก็ได้ยินเสียงเครื่องบินแต่ไม่มีเสียงปืนและระเบิดตอนนี้ก็ยังคงรู้สึกกลัวครับและต้องหนีไปนอนในตัวอำเภอพบพระเพราะว่ายังไม่ไว้วางใจในสถานการณ์ครับ
เออ
ถ้ามันลงแถวเนี้ยกลัวต้องหนีค่ะ
ต้องหนี
ค่ะ
ช่วงนี้
กลัวลูกหลงอย่างเดียวค่ะ
นอนกันที่ไหน นอนกันที่ไหนอะ
นอนพบพระค่ะ
อ๋อนอนพบพระเนาะอ๋อเอาไม่ได้นอนนี่เหรอ
ค่ะ ไม่ได้นอนนี่ค่ะตอนกลางคืนก็ไปนอนพบพระค่ะ
อ๋อเพราะอะไรเหรอ
กลางวันก็มาขายของเงี้ยค่ะ
อ๋อกี่คืนแล้วไปนอนพบพระ
2 คืนแล้วค่ะ
สองคืนแล้วเนาะอ๋อ
ค่ะ
ขณะที่เมื่อวานนี้ครับนายสมชายกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยคณะก็เดินทางไปยังบ้านวะเลเหนือครับบ้านมอเกิดไทยแล้วก็บ้านหมื่นรือชัยเพื่อที่จะตรวจเยี่ยมและก็มอบสิ่งของและอาหารแห้งให้ผู้หนีภัยจากการสู้รบในประเทศเมียนมาโดยจุดที่จัดเป็นสถานที่ดูแลแห่งนี้เคยใช้ในการเก็บรักษาผลผลิตทางการเกษตรของเอกชนครับและยังมีอีก2จุดใกล้เคียงกันโดยทั้ง3จุดมีผู้หนีภัยแล้วกว่า600คนครับ ผู้ราชการจังหวัดตากบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้การดูแลผู้หนีภัยการสู้รบได้รับความอนุเคราะห์จากประชาชนชาวอำเภอพบพระสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดโดยจะมีการรับบริจาคสิ่งของไปช่วยเหลือผู้หนีภัยมีแม่ครัวไปทำอาหารให้ทุกมื้อครับส่วนกรณีเด็กได้กำชับให้ดูแลเป็นพิเศษแล้ว ขณะที่มาตรการป้องกันและดูแลรักษาความปลอดภัยกับชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนเบื้องต้นได้มีการเตรียมแผนอพยพและจัดพื้นที่หลบภัยไว้แล้วครับ
เบื้องต้นเราได้เคยมีการซ้อมแผนไว้แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ได้สอบถามทางท่านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นคือกำนันผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่ามีแผนแล้ว แล้วก็ตอนนี้ท่านนายอำเภอได้กำหนดพื้นที่ในกรณีถ้าคนไทยได้รับผลกระทบไว้อยู่ที่จุดหนึ่งนะครับ ก็คือที่อบต.วัดเหล่เป็นพื้นที่ที่จะ กรณีที่คนไทยได้รับผลกระทบเราจะอพยพไปอยู่ตรงนู้นซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยเมียนมาพอสมควรนะครับ
ผู้สื่อข่าวเรายังไปสังเกตการแถวแถวหมู่บ้านทีบาโบครับริมฝั่งแม่น้ำเมยซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติการทางอากาศของทหารเมียนมาจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ3คนเสียชีวิต3คนเมื่อวานนี้นะครับบรรยากาศนี่เงียบสงบนะครับไม่มีการปะทะกันส่วนผู้เสียชีวิตทั้ง3คนญาติๆได้ทำการฌาปนกิจตามประเพณีไปแล้วในฝั่งประเทศเมียนมาครับ